สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะจะมาทำการแจกโค้ดนะคะ ให้ได้รับสกินฟรีถาวรกันไปนะคะ ประมาณ หก ตัวแล้วก็ได้รับลูกแก้วอีก ห้า ลูกกันไปแบบฟรีๆจุกๆกันเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่สกินแรกนะคะ ว่าจะมีสกินตัวอะไรบ้างนะอ่ะคลิปนี้นะคะช่วยกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งอะไรให้เราเยอะๆกันด้วยนะคะ ก็จะเป็นทัวร์เลนตัวนี้เลยนะคะ เป็นสกินระดับ heroic ก็คือหล่อเท่กันเลยอ่ะตัวถัดไปนะคะ ก็จะเป็นสกินตัววอลคลาดนะคะ เป็นสกินระดับ limited แบบนี้เลยอ่ะอันนี้เราก็มีแล้วนะคะสำหรับใครที่สนใจเติมเกมแนะนำร้าน Golden เติมเกม เติมเกมราคาประหยัดให้บริการเติมเกมราคาถูกและเติมเกมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถแอดไลน์ Golden เติมเกมนะคะ เน้นย้ำว่าต้องมีแอด และใครที่สนใจโปรโมชั่นต่างๆนะคะ กดติดตามได้ที่ Facebook ได้เลย และยังมีเกมอีกมากมายให้เลือกเติมนะคะ เราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description นะคะ โดนโกงอีกแล้วฟังก่อนถ้ายังไม่อยากโดนโกงขอแนะนำเพจซื้อขายรหัสเกม ROV ที่มียอดไลค์มากกว่า หนึ่งแสน คน เปิดบริการซื้อขายเกมออนไลน์มามากกว่า หก ปี เครดิตดีไม่มีโกง และเปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพจนี้เลย แอดมินต้น ที พี เจ็ด ขาย ไอ ดี เกม ROV มี ไอ ดี ให้เลือกจำนวนมากเริ่มต้นราคาเพียง ห้าสิบ บาท ไอ ดี โหด แรงสูงมีให้เลือกเยอะมาก ใครที่ต้องการรหัสเกม ROV โหดๆราคาไม่แพงต้องเพจนี้เลย เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์แฟนเพจไว้ให้นะคะ ต่อไปนะคะก็เป็นตัวลาวิลนะคะ heroic โอ้โห แบบนี้เลย สวยมากทุกคน ตัวซีไฟนะคะ เป็นตัวนี้เลย เป็นสกินระดับ limited เป็นฮีโร่ชื่อแกลนอาร์มี่ก็จะเป็นออกแนวทหารหน่อยนะ อันนี้ก็แจกฟรีเหมือนกันนะเนี่ย ตัวต่อไปนะคะเป็นฮีโร่ตัวมีน่าอ่าแบบนี้เลย โอ้โห ทุกคน อันนี้ถาวรแน่นอนนะ แจก ร้อยเปอร์เซ็นต์ และตัวสุดท้ายนะคะ ตัวสุดท้ายจะเป็นสกินไซตามะนะคะ นี่แบบนี้เลย เขาแบบเปิดให้แลกไอเทมถาวรแล้วก็จะได้รับลูกแก้วอีก ห้า ลูกนะ อ่ะเดี๋ยวมาดูโค้ดนะคะ โค้ดที่แจกวันนี้นะคะ ก็จะเป็นโค้ดเป็นการผจญภัยของแรดนะคะ นี่ปุ๊บ คือเราอะทำการแลกโค้ดมาแบบเยอะมากนะคะทุกคน อ่ะ กดรับ คือเรามีแบบประมาณแบบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เป็นร้อยโค้ดอะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเรานะคะ ขอทำการอันนี้ก่อนนะ แต่มันมี มันมีแบบส่วนที่เราแลกไปแบบที่เราแชร์ไปเมื่อวานแล้วนะ คือแบบเยอะมาก แล้วก็จะแบบเออเราจะได้แบบเอามาทำคลิปวันนี้นะคะ นี่ อ่ะ เนี่ยโค้ดที่ถูกแชร์เยอะมาก อ่ะ เดี๋ยวเรานะคะ ขอทำการแชร์โค้ดตรงนี้ก่อนเพื่อความรวดเร็ว มานะคะ แลกการ์ดปึ๊บ แชร์เลย เว้ย เดี๋ยวก่อนนะ เอาใหม่แชร์เลย แชร์เลย คือเขาแจกเยอะมาก ประมาณประมาณร้อยกว่าโค้ดอะทุกคน คือใครขาดท่าไหนก็เอาไปใส่ได้นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเปิดให้ดูโค้ดแบบดีๆนะ เพราะว่าเราจะได้แบบเออไล่แบบช้าๆนะคะนี่ อ่า นี่ อ่ะแชร์ให้มันครบครบเลยนี่ แล้วโค้ดที่ถูกแชร์นะคะ ก็กี่โค้ดก็นับไปนะคะ นี่จะเป็นโค้ดซิกอัพอ่ะ โค้ดที่หนึ่งนะคะ สามารถกด pause ได้นะหนึ่งอ่ะสองสามสี่สี่ละห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองนะคะสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบนะคะยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองนะคะสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามเจ็ดแล้วทุกคนสามแปดสามเก้าสี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบห้าเอ็ดอ่าห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าห้าห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกสิบหกเอ็ดหกสองหกสามหกสี่หกห้าหกหกหกเจ็ดหกแปดหกเก้าเจ็ดสิบโอ้เจ็ดสิบเอ็ดเจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสามเจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบหกเจ็ดสิบเจ็ดเจ็ดสิบแปดเจ็ดสิบเก้าแปดสิบแปดสิบเอ็ดอ่ะแปดสิบสองแปดสิบสามแปดสิบสี่แปดสิบห้าแปดสิบหกแปดสิบเจ็ดแปดสิบแปดแปดสิบเก้านะคะเก้าสิบเก้าสิบเอ็ดเก้าสิบสองทั้งหมดนะคะเก้าสิบสองโค้ดอ่ะถามว่าแลกยังไงนะคะแลกสกินถาวรเนี่ยแลกยังไงก็คือทุกคนก็เอาโค้ดเนี้ยไปใส่นะคะกดตรงนี้นะกดโค้ดเพื่อแชร์รับการ์ดทำภารกิจนะคะเอาโค้ดที่เราแจกเมื่อกี้มาใส่ตรงนี้นะคะแล้วเราก็จะได้แบบการ์ดเพิ่มพลังไปการ์ดที่ทุกคนขาดไปนะคะแล้วก็จะมาตรงนี้มาต่อสู้ให้ชนะด่านสุดท้ายนะคะ สองหมื่นแปดพัน ตรงนี้นะแล้วก็จะได้รับตาลเชิญแล้วก็จะเป็นแบบเลือกรับหนึ่งสกินถาวรก็จะมีแบบก็จะมีสกินที่เราเปิดให้ดูเมื่อกี้แล้วก็จะมีลูกแก้วอีกห้าลูกแล้วอื่นก็จะเป็นเอฟเฟกต์ถาวงถาวรอะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไปนะคะอ่ะคลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะคะใครชอบเชิญกดแชร์กดไลค์กดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะว่าจะเป็นโค้ดอะไรนะคะทุกคน